วันนี้มีปฏิบัติการของปปส.ไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง ย่านสมุทรปราการนะคะ พบว่าที่นี่ถูกเช่าเอาไว้พักยาเสพติด ก่อนจะส่งขายไปที่ต่างประเทศ ยึดเฮโรอีนได้กว่า สามสิบ กิโลกรัมค่ะ เจ้าหน้าที่ปปส.นำกำลังไปตรวจค้นในบ้านพักหลังหนึ่ง ภายในหมู่บ้าน ย่านถนนกาญจนาภิเษก สามสิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หลังสืบสวนพบว่าที่นี่ใช้เป็นที่พักยาเสพติด เตรียมส่งออกไปต่างประเทศ จากการตรวจค้นไปพบเฮโรอีน สามสิบ กิโลกรัม ซ่อนเอาไว้ในแผ่นซึมซับของสุนัข เตรียมส่งออกไปฮ่องกง และไปพบชาวจีนฮ่องกงหนึ่งคน คนไทยอีกหนึ่งคน พักอาศัยอยู่ในบ้าน โดยชายชาวฮ่องกงไม่มีหนังสือเดินทางมาแสดง คาดว่าเพิ่งเดินทางมาไทย ส่วนคนไทยอีกคนมาจากภาคเหนือค่ะ คาดว่ามารับจ้างบรรจุยาเสพติด
คือคือตอนนี้กำลังให้เจ้าหน้าที่ตรวจ เพราะว่านามสกุลตัวคนนี้เนี่ยเป็นนามสกุลคนทางเชียงราย นะครับ ผมกำลังให้เจ้าที่ตรวจว่าเขาไม่ใช่เป็นคนที่นี่ นามสกุลเขาเนี่ยเป็นนามสกุลพื้นเพเป็นคนเชียงราย นะฮะที่ผมเชื่ออย่างเงี้ยเพราะว่านามสกุลนี่เราเจอที่โน่น นะครับ ก็ถ้าที่โน่นก็เชียงรายเป็นแหล่งนำเข้ายาเสพติดอยู่แล้วไงครับเป็นเป็นเป็นชายแดนที่นำเข้ายาเสพติดเนี่ยซึ่งก็เชื่อว่าอาจจะเป็นผู้ที่ติดต่อให้กับคนจีนคนอะไรเนี่ยที่ที่ถูกจับเนี่ยอันนี้คือในข้อสันนิษฐานของผมนะครับเท่าที่ผ่านมาเนี่ยแต่คิดว่าในเคสนี้ก็คงจะลักษณะใกล้เคียงกัน
ส่วนคนที่เช่าบ้านหลังนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งตำรวจไปพบสำเนาบัตรประชาชนเป็นคนไทย ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลติดตามตัวมาสอบสวน ว่ารู้เห็นกับขบวนการนี้ด้วยหรือไม่ อีกจุดหนึ่งพื้นที่เป้าหมายเป็นบ้านพักอีกแห่งหนึ่ง ห่างจากจุดแรกไป สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ที่นี่พบเฮโรอีนเกือบ สิบสี่ กิโลกรัม แล้วก็มีไอซ์อีก ยี่สิบเอ็ด กรัม ซ่อนอยู่ในแกนร่มกันแดดข้างใน อีกส่วนหนึ่งซ่อนอยู่ในโบชัวโครงการบ้าน และเคลือบพลาสติกพรางสายตาค่ะ การบุกตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั้งสองจุดวันนี้เกิดขึ้นหลังเจ้าหน้าที่ไปยึดไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในแผ่นพลาสติกใส ม้วนอยู่ในพรม น้ำหนักรวม ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม มูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาท เมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ